มีนักวิทย์คนหนึ่งนะฮะ เอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในถ้ำมืดๆที่ไม่ได้เจอแสงเจอตะวันเลยนะฮะ แล้วผลการทดลองเนี่ยว้าวมาก และผลการทดลองก็คือตัวเขาเองเนี่ยไม่สามารถแยกแยะเวลาในความเป็นจริงได้ คือเขาให้ตาลุงคนเนี้ยนับเวลาตั้งแต่เลขหนึ่งจนถึงเลขหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยในหนึ่งร้อยยี่สิบวินาที แต่ตาลุงคนเนี้ยใช้เวลานับถึงห้านาทีกว่าจะถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตาลุงคนนี้เนี่ยมีชื่อว่ามิเชลซิฟเฟรนะฮะ ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่าเขาเริ่มการทดลองครั้งแรกเมื่อเขาอายุ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น เป้าหมายก็คืออยากจะศึกษาเวลานาฬิกาชีวภาพนะฮะ คือตัวเราหรือสิ่งมีชีวิตเนี่ยสามารถกะเกณฑ์เวลาว่ามันผ่านไปเท่าไหนกี่ชั่วโมงนี้ได้แม่นยำแค่ไหน ถ้าเกิดเราไม่ได้เห็นปฏิกิริยาทางธรรมชาติพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกแบบเนี้ยการทดลองนี้ก็คือเขาจะไปใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำโดยที่ไม่มีนาฬิกาไม่มีอุปกรณ์สื่อสารไม่รู้เวลาเลยนะฮะ แล้วก็จะมีทีมงานเนี่ยตั้งแคมป์อยู่ปากถ้ำห่างอยู่หนึ่งร้อยสามสิบเมตร ในวันหนึ่งเนี่ยเขาก็จะตื่นมากินนอนตรวจชีพจรตรวจร่างกายนะฮะ แล้วก็ไปรายงานต่อคนที่เฝ้าอยู่ปากถ้ำอย่างเงี้ยวันละหนึ่งครั้ง การทดลองเนี่ยผ่านไปแค่สองวันเท่านั้น มันทำให้เขาไม่สามารถนับเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีได้ เขาใช้เวลานับไปถึงห้านาที แสดงให้เห็นว่าการรับรู้เวลาของเขาเนี่ยช้าลงนะฮะ และเขาเองเนี่ยไม่รู้ด้วยว่าเวลาผ่านไปสองเดือนแล้วนะฮะ เขาคิดว่ามันผ่านไปแค่เดือนเดียวเท่านั้นเองนะฮะ พอผ่านไปสองเดือนปุ๊บก็จบการทดลองทีนี้แหละ ตาคนนี้ดังขึ้นมาแบบดังมากๆ การทดลองของเขาเนี่ยมันไปเตะตานาซาเตะตากองทัพ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงสงครามนะฮะ ก็จะทุกคนเนี่ยอยากได้ข้อมูลอยากได้ข้อมูลเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้เปรียบนะฮะคือแล้วก็มีการระดมทุนเข้ามาให้ตาคนนี้ทดลองอีกรอบหนึ่งลองอาศัยอยู่ในที่มืดซิเขาจะเอาไปใช้กับทหารที่ไปอยู่ในเรือดำน้ำว่าจะมีปฏิกิริยาเปลี่ยนแปลงอย่างไรและต้องรับมืออย่างไร การทดลองครั้งต่อไปต่อไปเนี่ยก็เกิดขึ้นมีการทดลองหลายครั้งที่เขาจะต้องตื่นตลอดเวลาเป็นเวลาสามสิบหกชั่วโมงแล้วก็นอนต่อเขาก็เล่าว่าเขาเนี่ยพยายามตื่นตัวตลอดเวลาสามสิบหกชั่วโมงแล้วก็นอนต่อนอนเป็นเวลาสองถึงสิบสองชั่วโมงซึ่งเขาแยกแยะไม่ออกจริงๆว่าสรุปแล้วเนี่ยเขาตื่นตัวกี่ชั่วโมงและนอนกี่ชั่วโมงคือเขางงไปหมดการทดลองเนี้ยมันอยู่ในแง่จิตวิทยาว่าจิตใจมนุษย์เนี่ยจะสามารถแยกแยะเวลาได้ไหมถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเวลามันผ่านไปแค่ไหนไม่เห็นแสงไม่เห็นดวงอาทิตย์หรือว่าไม่เห็นอะไรสัญญาต่างๆที่มันแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงของเวลาเนี่ยมนุษย์เนี่ยจะไม่สามารถแยกแยะได้เลยเมื่ออยู่ในที่มืดหรือที่ที่ไม่รู้เวลาครบยี่สิบสี่ชั่วโมง การคาดคะเนเวลาเนี่ยความสามารถนั้นจะหายไปทันที มีใครเคยอยู่ในที่มืดนานเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแยกแยะเวลาไม่ออกหรือยังมึนๆอื่นๆอยู่เนี่ยก็